บอกเลย
เออ
และไม่ต้องเฉลยแล้วมั้ง เพราะว่าทุกคนรู้หมดเลยว่าคือ
ถูก
เสียงของน้องวอ
ถูกต้อง
เห็นไหมล่ะ
แซวคนขี้แซว
แซว
แซว
จริงเหรอเขาเสียงอย่างนี้จริงเหรอแฟนๆ confirm หน่อยจริงเหรอเขาเสียงเขาเสียงเล็กใช่ไหม
เขาเสียงเล็กประมาณหนึ่งครับแต่ว่าเมื่อกี้เป็นคลิปในตำนาน
ประมาณนึง คลิปในตำนานเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่จะจะเป็นแบบ
จริงเหรอเป็นคลิปในตำนานของเขาเลยเหรอ
เป็นเป็นของแรเลย
เป็นของแร่เลยเหรอสุดๆอ่ะสุดๆเลย
คือต้องคือต้องปีลึกอ่ะคือต้องคือต้องติดตามกันมาตั้งแต่แบบเผลอๆปีสองปีอ่ะถ้าไม่มีรีรันพูดถึงเนี้ยนึกไม่ออก
ปีลึกเลยเหรอ จริงมาก
คือวัดทดสอบเลยว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เออเออไม่แล้วมีคนบอกว่าจะฟ้องนะคะ <laughs> มีคนบอกจะฟ้องแรงมาก
พูดอย่างนี้เขาแซวผมไหมล่ะเขาแซวเนี่ยเขาจะแซวผมตอนผมประกวดดาวเดือน
เออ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 
แล้วแบบทำท่านี้อะไรเงี้ย
อ่ะ
ผมไม่เห็นคลิปวิดีโอเขาก็ทำ
ก็ทำ
เขาร้องเขาร้องเพลงอะไรไม่รู้ไม่รู้อยู่ในละครหรือเป็นชีวิตจริงหรือเปล่าเขาเขาอินแล้วเขาก็ร้องอะไรของเขาไปเราก็
เออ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  เออ นี่
มึงก็ทำ
เออ
มึงทำได้มั่นใจกว่ากูอีก
เออ
โอ้ มี
อย่ามาพูด
มีการแบบหา
เออ
ของผมยังเขินๆนะผมยังแบบ
อ่ะอ่ะอ่ะ
เอาไงดีวะ
เออ
เอ้เจ๊อันนี้แบบมั่นใจเลย
เออ เก็บเลยเก็บ
ร้องเพลงเสร็จปุ๊บมองกล้องแล้วก็
เออเออ
หาหา
เอ้ยอึ๊บ โซ
หนักกว่ากูอีก
มัน ไม่แต่ในยุคนั้นไงในยุคนั้นคือเท่นะ
คือพี่แกแบบพี่
เออ
คือนักร้องมืออาชีพอะคือน่าน่าไม่นั้น
นักร้องมืออาชีพนักร้องมืออาชีพแฟนๆเห็นไหมล่ะบอกแล้วแซวเก่งแซวเก่งเลยเห็นไหมเออสุดๆเลย
แปะได้แปะได้ลองแปะหามาแปะดูได้เขาเอามาเทียบกับกับของผมก็ได้ใครมั่นใจกว่ากันเทียบกันสองคลิปอะดูดูก็รู้
เดี๋ยวก่อน ใช่ได้เทียบเหรอ เออใช่เลยได้เทียบเลยเหรอแซวยับแบบไหมบอกแล้วเมาส์ฉ่ำสุดๆสุดๆเมาส์กันอย่าแซวแซวสุดๆเลยแซวแรงมากเห็นไหมล่ะสุดๆเลยแซวไม่หยุด
เออ